ฉันรักลูก ฉันรักเมีย มึงดูดีๆว่าสิ่งที่มึงทำน่ะมันเกิดผลดีกับครอบครัวกับลูกกับเมียหรือเปล่ามึงรักลูกจริงเปล่ารักเมียจริงเปล่าสิ่งที่คุณเลือกอ่ะมันไปทิศทางที่ถูกหรือเปล่ามีที่ไหนวะคนทำเต็นท์รถ คนขายรถ ไม่ยุให้มึงดาวไม่ยุให้มึงผ่อน ไม่ยุให้มึงเป็นหนี้กูนี่แหละผู้ชาย Amphawa นี่แหละทำ แล้วทำจริงด้วย
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงมุมมองการใช้ชีวิตของผู้ชาย Amphawa เท่านั้น อาจมีคำพูดที่ดูหยาบคายและแสลงใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าโปรโมชั่นอะไรที่แบบเฮ้ยฟรีดาวผ่อนได้นู่นนี่กูก็ทำไปตามเรื่องตามราวแหละแต่ถ้าเพื่อนกันจริงๆสนิทกันจริงๆถามกันจริงๆหัวใจลึกจริงๆไม่อยากให้ผ่อน อยากให้ซื้อสดแบบไม่ฝืน นะเพื่อนๆไม่ไหวอย่าฝืนมึงเคยได้ยินไหม เพราะว่าผู้ชายว่าทำมาแล้ว ผมผ่อนรถมากี่คันกี่คันนะเคยทำมาแล้วมันก็ไม่ work แล้วจริงๆเราจะสู้สู้จริงๆส่วนใหญ่จะทนไม่ไหว สมมติผ่อน4 ปี 6 ปีเนี่ย จะนิ่งๆได้สัก2 ปีปีที่3ไม่ไหวแล้วปีที่4ร่วงแล้ว บางคนจะชอบโอ้ยผ่อนถูก ฟรีดาวมึงลองเดือดร้อนขึ้นมามึงผ่อนไป5 ปี3 ปี2 ปีพอมึงจะขายรถไม่มีราคาเพราะว่ามึงฟรีดาวไงมันทบต้นทบดอกทบนู่นทบนี่ทบไปไอ้เหี้ยบางคันรถให้ฟรีเขายังไม่เอาเลย ลองไป search Google ดูลองไป search อินเทอร์เน็ตดู มีคนให้รถฟรีเยอะแยะ คือติดกับดักการตลาดเขาไปโดนเขาหลอกโดนเขาล่อฟรีดงฟรีดาวผ่อนไป2 ปีทุกอย่างมึงเป็นอากาศ นึกออกไหม มึงผ่อนไปเดือนละหมื่นเนี่ย10 เดือนคือแสน2 ปีนี่คือ240,000 250,000เสร็จแล้วมึงเอารถไปให้เขาฟรีขายบอกให้เขาไปผ่อนต่อนั่นคือ มึงเสียเงินไป200,000 กว่าบาทอ่ะคิดดู มันไม่คุ้มอยากผ่อนครับอยากดาวครับนู่นนี่นั่นเข้าใจทุกคนแหละ แต่ว่าถ้าลืมตากว้างๆใช้สมองดีๆโปร่งๆโล่งๆมึงคิดดู ว่ามันควรทำไหม ส่วนใหญ่หลายคนจะมาให้ผู้ชาย Amphawa จัดไฟแนนซ์รถอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับผมว่ามันเกินตัว ปรับความคิดปรับสมองของตัวพวกมึงเองหน่อย ทำอะไรอย่าเกินตัว พอถึงเวลามันก็จะต้อง ไม่ต้องมานั่งกังวลถึงสิ้นเดือนว่าจะโดนยึดไม่โดนยึดไง มึงใช้รถเก่าหน่อย มันซ่อมเหรอ มันพังเหรอ ก็จอดเด้ เฮียไม่เห็นยากเลย ไม่มีตังค์ซ่อมจอด ไม่โดนยึด จอดแม่ง5 เดือนเลยรถก็ยังเป็นของมึงอยู่ แต่ถ้ารถผ่อนเป็นยังไง ไม่มีเงินผ่อน3 เดือน มึงต้องหนีแล้ว4 เดือนหนีแล้ว5 เดือนหนีแล้ว6 เดือนโดนเขาจับโป๊ะได้ เย็ดแม่โดนยึดเงินที่ดาวไป100,000หายไปด้วยเงินที่ผ่อนมัน2 ปีก็หายไปด้วย นะมันเกินตัว